มาเล่น rov กัน เล่น rov ไปเลย เรื่องห่วงนะมันจะเสียเวลานะแค่เราเนี่ยเคยสมัครไปแล้วนะ ใน Facebook แค่เรากดเนี่ยก็ได้แล้ว ก็รอแป๊บนึง เดี๋ยวก็ได้แล้ว โอ้โห โอเคครับ วันนี้ครับ ผมได้เล่นแรงหรอก ผมจะมาเล่นกับบอทนะ แล้วก็แรงอันนึง ตาหนึ่งแล้วก็แรงตาหนึ่งนะครับ นี่ ง่ายกว่า
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
เราแรงเพชร นะ แรงเพชร
เตรียมตัวให้พร้อม ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก 5 วินาที สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ไม่มีใครฟังเดี๋ยว เราชอบตัวนี้เพราะอะไรวะ รู้ไหมว่าเราชอบตัวนี้เพราะอะไร เพราะว่า มันต้องตีตัวอะไรสักอย่างก่อนถึงมันจะทำได้
First blood!
เพื่อโคตรกาก นี่เพราะว่ามีนี้ไง
You have defeated an enemy.
นี่ เปิ้ลคอยฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราเล่นแหลกตาหนึ่ง จะรอคลิปทำเพื่อ
An enemy has been defeated.
เลือดน้อยยังมาเติมเลือดอีกนะ ใส่มันเพื่อความสนุก รอดซะ
An enemy has been defeated.
รอดไปสิ ตามรอยเท้ามึง มาสิ มาสิ
You have defeated an enemy. Double kill.
เดี๋ยวกูกลับบ้านก่อน แม่งเวนอ่ะ กูให้แวนอ่ะเป็นอันดับหนึ่งเลย แบบมันตีแรงแบบมันตีเร็วมากอ่ะ แม่ง ขนาดเราเล่นแรง
An ally has been defeated.
อีเลงกาแม่งหมดกากเลยวะ
Onslaught. Ultimate.
Onslaught. An enemy has been defeated. Bloodbath.
อ้าว มาทำอะไร
Your team has destroyed a tower.
เอา หนีได้ เดี๋ยว
Bloodbath.
ไม่ต้องหนีไม่ต้องหนีโอ๊ย มาไล่ตามออกไป อีห่า สักที แล้วอีห่า หาตบแม่งรอบ เอารอบไหม นะ จะเอามาก ตีจะมาดับมึง กูไม่อยู่ก็ เคลียร์คลิปกูหมด
Dominating.
ไงล่ะ บอกแล้ว ยุ่ง
An ally has been defeated.
ถ้าเผื่อไม่มีศัตรูก็ตีอะไรไปเล่นๆก่อน
Your team has destroyed a tower.
ไป ตีป้อมไปเลยนะ ตูไม่อยู่รีบตีป้อม
Dominating.
ก็ต้องฉีดสีขาวไปมึงไปเลนอื่น มึงไม่ไปมึงเสือกไป
Your team has destroyed a tower.
มึงไม่มี คอยมึงไม่มีแรง ว้ายว้ายจะได้เงิน มึงไปที่อื่นได้แลน
Your team has destroyed a tower.
ไม่บอกเลยไม่บอกเลยไม่ต้อง
Legendary!
หายอีกแล้ว อะไรมันเป็นเหี้ยอะไร
Double kill!
กูคิวได้ มึงไม่ต้องคิวหรอก มึงไม่ต้องคิวหรอก กูบอกมึงจะคิวไปเพื่ออะไร คิวไปเพื่ออะไรหรอก